ค่ะ
แต่มันกลับเกิดเพื่อประโยชน์ของคนคนหนึ่ง
อืม
ถ้านี่เป็นของขวัญเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคุณทักษิณได้รับของขวัญนั้น
ครับ เออใช่
อืมใช่
ใช่ครับ
คุณยิ่งลักษณ์กำลังจะได้รับของขวัญนั้นแล้วประชาชนคนไทยได้รับอะไร
ใช่ อืม
อืม
ครับ
ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าแม้กระทั่งคนที่เชียร์คุณทักษิณเนี่ยนะครับ ถ้าเขาบอกว่าเขาได้รับของขวัญ ไปร่วมกับคุณทักษิณของขวัญเขาคืออะไร
อ่ะติดคุกครับ
ถ้าเขาคิดว่าเขาจะใช้ประโยชน์จากสติปัญญาของคุณทักษิณเนี่ยนะครับ
อ่า
ซึ่งผมคิดว่าอันนี้มันมีนัยสำคัญ ระดับสูงมากนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะในพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานอภัยโทษลดโทษได้มี กระแสพระดำรัสอยู่ในนั้น
ครับ
ค่ะ
ตรัสเอาไว้ว่า เธอจะเป็นประโยชน์กับบ้านเมือง เธอจะได้ทำคุณกับบ้านเมืองเพราะเธอมีความรู้ความสามารถอยู่
อืม
แล้วหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเธอได้เป็นประโยชน์อย่างไรบ้าง
เออ
นั่นแปลว่าถ้าเกิดเรามองลึกนี่คือการขัดพระบรมราชโองการนะ
เออ อืม
เพราะของขวัญที่เขาบอกว่าได้รับเนี่ย
อืม
มันได้รับยังไงเนี่ย
อืม
บรรดาประชาชนทั้งหลายเนี่ย
อืม
แม้กระทั่งที่คุณทักษิณบอกว่าได้รับเนี่ยของขวัญที่คุณได้รับมันนำทุกขลาภมาสู่คนอื่นและ
อืม
ของขวัญที่คุณรับไปมันเป็นการ รับไปเพื่อขัดพระบรมราชโองการด้วยนะ พระองค์ท่านโปรดเกล้าพระราชทานอภัยโทษลดโทษให้คุณเพื่ออะไรเพื่อให้คุณทำตัวให้เป็นประโยชน์กับบ้านเมือง
ใช่ครับ
แต่ในหลายเดือนที่ผ่านมากลับกลายเป็นโทษกับบ้านเมือง เพราะของขวัญนี้ที่รัฐบาลประเคนให้กับคุณทักษิณ ตกลงแล้วพวกเราได้อะไร
อืม ใช่เลยครับ ใช่เลยครับ
เพราะหลายข้อเหล่านี้เนี่ย คืออย่างที่บอกไงครับว่า สิ้นปีเราก็อยากที่จะให้ทุกอย่างไม่ดีมันหายไปนะ
ครับ
ค่ะ
ต้นปีเราก็อยากให้ทุกสิ่งที่ดีงามเข้ามา
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเรามองเอาความเป็นจริงมาพูดไม่ต้องดูโลกสวยนะครับ
ครับ
สิ้นปีกับต้นปีต่างกัน1 วินาที
อืม
พอมัน 24.00 น.มันคือสิ้นปีถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
พอมัน 00.01 เนี่ยผ่านไป1 นาทีเนี่ย มันคือวันใหม่มันคือต้นปีแล้วอะ
อืม
มันจะไปเปลี่ยนพลิกฟ้าคว่ำดินอะไรขนาดนั้นได้เหรอ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราดูแบบนี้เราคิดตามเราก็รู้สึกว่า ผู้รัฐบาลน่าจะให้อะไรที่มันแช่มชื่นกว่านี้ที่เรามีความหวังสำหรับต้นปีหน้าไหม
อืม
แม้กระทั่งฝ่ายค้านนะครับก็ไม่ได้ให้เรา
ครับ
เอาสมมุติเราเป็นกองเชียร์ฝ่ายค้านตอนนี้เราก็แบบใจตุ้มๆต่อมๆตกลงจะโดนยุบไหมว่า
อืม เออใช่
ค่ะ
ตกลงพิธาจะ
รอดไม่รอดเออครับ
พ้นสภาพไหมนะ แล้ว ตกลงไม่ทำอะไรเลยเหรอฝ่ายค้าน
อืม อืม
จะเอาแต่นิรโทษกรรมนิรโทษกรรมแล้วอะไรเรื่องอย่างอื่นเนี่ย จะไม่ตรวจสอบจะไม่ถ่วงดุลจะไม่คานอำนาจกับรัฐบาลเลยเหรอ
อืม
ยังไงดี
อืม
ครั้นไปมองสวตกลงสวนี่เตรียมอะไรสวก็เตรียมว่าเอาละทำยังไงดีจะพ้นตำแหน่งแล้วไหม เดือนพฤษภาจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ประชาชนเขาก็รู้สึกว้าเหว่เหมือนกันนะ
ครับ
เพราะว่ามันไม่ได้มีใครให้ไงครับ
อืม
อืม